สวัสดีครับ ผมธารัชรับดูลายมือผ่ารหัส พันธุกรรมก็พบกับทุกท่านเช่น เคยอีกแล้วนะครับผม วันนี้ผมจะมาพูดถึงนิสัยและดวงชะตาคนเกิดวันจันทร์นะครับผมก็นิสัยและดวงชะตาของคนเกิดวันจันทร์ คนเกิดวันจันทร์เนี่ยดาวจันทร์เป็นดาวของ นารีหรือดาวของผู้หญิงหรือดาวของสตรี เพราะฉะนั้นจึงบอกว่าคนเกิดวันจันทร์ นิสัยส่วนมากจริงๆแล้วเป็นดาวสุภาพ สุภาพยังไงแต่มันมีดวงจันทร์ที่เราต้องพูดก่อนเราจะพูดถึงลักษณะนิสัยโดยรวมไม่ว่าจะเป็นผู้ชายผู้หญิงที่เกิดวันนี้เราจะพูดโดยละเอียดเลยทั้งดวงการเงินดวงการงานมันรวมอยู่ทั้งหมดแต่เราจะเน้นจริงๆแล้วก็คือดวงความรัก สำคัญมากเพราะการครองคู่การใช้ชีวิตคู่จริงๆจะบอกว่ามันเป็นตัวสำคัญของวันจันทร์เลยนะเพราะว่าจะชีวิตจะดีจะรุ่งจะรุ่งโรจน์ขึ้นอยู่กับชีวิต คู่ของดาวจันทร์หรือวันจันทร์ และจะบอกลักษณะนิสัยหรืออะไรต่างๆคนเกิดวันจันทร์เนี่ยจริงๆมีอยู่สองมันเหมือนกับมีสองร่างในตัวเดี๋ยวผมจะค่อยๆอธิบาย คนเกิดวันจันทร์ส่วนใหญ่แล้วจะสุภาพ ส่วนใหญ่ถ้าเราเห็นภายนอกไม่ว่าคุณจะเห็นผู้หญิงวันจันทร์หรือผู้ชายวันจันทร์สุภาพจะออกมาเป็นลักษณะพื้นฐาน จิตใจอ่อนโยน เจ้าเสน่ห์เนี่ยคือได้อย่างนึงที่ขาดไปไม่ได้คือเจ้าเสน่ห์เนี่ยแหละ น้ำกินน้ำ และอย่างนึงคือมักพูดจาดีส่วนใหญ่คนเกิดวันจันทร์เนี่ย เสน่ห์หรือการมีเสน่ห์ของเขาเนี่ยจะอยู่ที่ปากวาจาเป็นเอก พูดจาดีและอย่างหนึ่งคือใครฟังคนเกิดวันจันทร์ได้เอ่ยปากหรือกล่าวเอ่ยเอื้อนอะไรออกมาเนี่ย มักจะเกิดความเคลิบเคลิ้มเขาจะมีจริตจักร้านความน่ารักความในอะไรในตัวโดยเฉพาะผู้หญิงนะทำไมผมถึงบอกว่าผมจะเน้นผู้หญิงมากกว่าผู้ชายสำหรับคนเกิดวันจันทร์เพราะดาววันจันทร์เป็นดาวนารีดาวผู้หญิงคุณเห็นวันจันทร์หรือดาวจันทร์ที่ส่องสว่างอยู่บนฟ้าตอนยามค่ำคืน คุณส่วนใหญ่เราเห็นแบบนี้เราจะไม่นึกถึงผู้ชายเท่าไหร่เราจะนึกถึงผู้หญิง เพราะเป็นดาวสำหรับผู้หญิงผู้ชายเกิดวันจันทร์นี่ใช้คำนี้นะว่าไม่ส่งเสริม แต่มันมันมันก็ต้องฟังนะเพราะว่ามันก็มีอิทธิพลเหมือนกันเพราะฉะนั้นจึงบอกว่าทำไมเขาถึงบอกคำกล่าวคำจีนคำบังเพยจีนหนึ่งถึงบอกว่า ผู้ชายไม่ไหว้พระจันทร์ผู้หญิงไม่ไหว้เจ้าเตา มันมีความหมายในตัวของมันนะเพราะฉะนั้นจึงบอกว่า คำพูดเป็นวาจาหรือเขาเรียกว่า วาจาเป็นอาวุธของดาวจันทร์คำพูดเพราะ สองสี่ความจริงถ้าเราพูดถึงเลขสองสี่มันเป็นเลขประจำของดาวจันทร์กับดาวพุธพวกนี้มันเป็นดาวมิตรถ้าเกิดเราพูดถึงเรื่องดวงโหราศาสตร์มันจะยิ่งยาวเพราะบางคนก็ไม่รู้ความรู้เรื่องโหราศาสตร์เลยถ้าใครมีความรู้เรื่องโหราศาสตร์แล้วก็โชคดีนะครับผมก็จะฟังอะไรนี้ได้ง่ายขึ้น ผมจะบอกว่าดาวจันทร์เนี่ยถึงต่อให้อ่อนโยนเจ้าเสน่ห์หรือมี พูดจาดีพูดจาเก่งหรือจะเป็นคนที่มีเสน่ห์พูดจาแล้วใครเคลิบเคลิ้ม แต่อารมณ์แปรปรวนง่าย คนเกิดวันจันทร์มักจะมีปัญญาดี มีความรู้ที่ดีรอบคอบ และอย่างหนึ่งคือรอบคอบนี่คือช่างจดช่างจำเลยแหละบางที จดจำเรื่องที่เขาด่าเรานิดเดียวแต่ว่าบางทีเขาชมเราสารพัด ให้คุณเราสารพัด กตัญญูต่อเราหรืออะไรในทางที่ดีเราสารพัดแต่เขาด่าเราครั้งเดียวจำเป็นชาติเป็นภพ จำจำยันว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 ันสิ้นชีวิตนี่แหละคือลักษณะคนเกิดวันจันทร์และส่วนมากผู้หญิงจะเป็นมากกว่าผู้ชาย ด้วยซ้ำนะผู้ชายจะเป็นพวกประเภทที่คิดคิดที่คิดลึกแล้วก็อมทุกข์บางคนเป็นคนมีเสน่ห์นะผู้ชายผู้หญิงก็มีเสน่ห์แต่ว่าเป็นคนที่เจ้าคิดเจ้าแค้นเก่งคิดฝันเฟื่องอะไรอย่างนั้นคนคิดเยอะพูดง่ายๆเจ้าเขาเรียกว่า แบบประเภทที่เรื่องเยอะอะใช้คำเนี้ยนี่อย่างหนึ่งคือเจ้าระเบียบเจ้าระเบียบค่อนข้างเจ้าชู้ ผมจะใช้คำนี้นะบางทีค่อนข้างเจ้าชู้ด้วย คนเกิดวันจันทร์เนี่ยถามว่ามีเสน่ห์ตรงนี้ไม่ใช่แค่มีเสน่ห์อย่างเดียวเป็นคนที่ค่อนข้างเจ้าชู้อีกต่างหาก และอย่างหนึ่งคือเจ้าชู้เงียบคนเกิดวันจันทร์มักจะไม่แสดงออกตรงๆนะเรื่องความเจ้าชู้ของคนเกิดวันจันทร์แต่ว่ามันจะแสดงออกจากธาตุแท้ของคนเกิดวันจันทร์แต่ผมจะบอกหน่อยนึงว่าที่ผมจะพูดต่อไปนี้นี่อาจจะกระทบหลายคนเลยนะที่เกิดวันจันทร์ก็ฟังฟังหูหูนะ จึงบอกว่า เจ้าชู้เงียบแต่ว่า เจ้าชู้เงียบคืออะไรในที่นี้คือมักจะหวานเสน่ห์แบบไม่ได้ตั้งใจทำ เดี๋ยวหิวน้ำนะครับผม น้ำก็รสชาติแปลกๆนะ อืม ทำให้หลายๆคนเนี่ยมักจะใจใจตุ้มๆต่อมๆแบบเก็บเอาไปฝันน่ะก็คือหวานเสน่ห์แบบเราหวานไปโดยที่แบบบางทีก็ขยิบตาบางทีก็แบบยิ้มหวานบางทีก็แบบอ่า ทำท่าจริตจักร้านออกไม่ว่าผู้หญิงหรือผู้ชายนะก็จะแสดงออกไปแต่ผู้หญิงจะเป็นมากกว่าพวกที่แบบเดี๋ยวบางทีก็พูดหวานๆพูดอะไรยังไงมันเหมือนเราไปโปรยเสน่ห์เขาโดยที่เราไม่ได้ตั้งใจบางทีก็พูดแบบอ่าเป็นอะไรคะเป็นอะไรยังไง โดยที่เราแบบเหมือนกับใช้คำนี้อันนี้คิดว่าหลายคนคงรู้อยู่แล้วนะคือแบบเหมือนกับเราตั้งใจที่จะไปไม่ไม่สิไม่ได้ตั้งใจที่จะไปโปรยเสน่ห์แต่เราก็โปรยเสน่ห์เขาไปเหมือนกับไป ทอด เขาเรียกว่าทอดอะไรทอดสบายกันไม่รู้นะผมใช้คำไม่ถูกเพราะว่าอีกอย่างหนึ่งนะผมก็ไม่ได้เป็นผู้เจ้าชู้ ใช้คำนี้นะคือจะบอกว่า เรา โปรยเสน่ห์ในที่เนี้ยทำให้หลายๆคนใจตุ้มๆต่อมๆเก็บเอาไว้ฝันมากมายจนกระทั่งที่มันจะวุ่นวายกับเราถ้าจะยุ่งวุ่นวายก็ต่อเมื่อ มีคนรักแล้วถ้าสมมติคุณมีคนรักมีคู่ครองมีคนที่คุณ รักอยู่แล้วอ่ะ อืมอย่างเช่นว่าคุณมีคู่ครองอยู่แล้วคุณไปทำแบบเนี้ยยังไม่เลิกนิสัยเนี่ยที่ว่าไปหวานเสน่ห์ไม่ว่าจะตั้งใจหรือไม่ได้ตั้งใจก็ตามนะจะทำให้คุณสูญเสียคนที่ดีที่สุดในชีวิตไปอย่างไม่น่าไม่น่าเลยอ่ะโดยที่ คุณก็ยังไม่รู้ตัวเองว่าคุณสมมติว่าบางคนยังไม่รู้ตัวเองนะก็ยังไปหวานเสน่ห์ไปอะไรยังไงบางทีคุณคุณอาจจะไม่ได้กระทำโดยที่แบบคุณตั้งใจอ่ะบางทีคุณแค่พูดออกไปไปหวังดีต่อเขาหรือบางทีก็อยากแย่เล่นอะไรอย่างเงี้ยมันจะเป็นเยอะนะสำหรับคนเกิดวันจันทร์ ไม่ว่าผู้หญิงผู้ชายนะ ควรมีสติอยู่เสมอในการที่คุณจะไปคุยอะไรหรือระวังวัดระวังวาจาของคุณถ้าคุณอยากจะมีคุณภาพชีวิตที่ดี ทำจิตทำใจไม่ให้วอกแวกไปกับความสวยความหล่อ หรือเสน่ห์จากเพศตรงข้ามให้ได้ เนี่ยแหละเพราะฉะนั้นคู่ของคนที่เกิดวันจันทร์นี้จะสามารถคบกันได้ยาว มากๆเลยนะ ชนิดที่แบบหวานเยิ้มเลยถ้าเกิดคุณสามารถที่จะ ไม่วอกแวกไปกับสิ่งที่มาเย้ายวนคุณได้สำหรับคนเกิดวันจันทร์มันมีแค่นี้แหละที่ว่าอะไรที่มันแบบว่ามายั่วมาเย้ามาหลอกเป็นภาพมายาเพราะฉะนั้นคนเกิดวันจันทร์มันคือดาวบนฟ้าที่มัน มีทั้งวันวันเดี๋ยว มีทั้งกลางวันมีทั้งกลางคืน คนเกิดวันจันทร์เนี่ยมันจะมี สองแบบก็คือมันมีด้านมืดกับด้านสว่างของวันของดวงจันทร์เหมือนมันนะมันหมายถึงมันมีทั้งด้านสว่างด้านมืดอันนี้ความจริงคงไม่ต้องเสียเวลาอธิบายนะว่ามันมันมีด้านมืดกับด้านสว่างของดวงจันทร์ก็เหมือนกับข้างขึ้นข้างแรมนะครับผม จะบอกว่าคนเกิดวันจันทร์เนี่ยจริงๆแล้วถ้าเราพูดถึงเรื่องเงินเลยนะ มักจะไม่เดือดร้อนเรื่องเงินหรอกเพราะว่าคนเกิดวันจันทร์เนี่ย ส่วนใหญ่นะมักจะเป็นลูกคนมีฐานะ ถ้าเป็นผู้หญิงนะยังไงก็ต้องเป็นลูกคนมีฐานะ หรือบางทีถ้าเป็นผู้ชายก็ค่อนข้างอาภัพหน่อยถึงจะบอกว่าคนที่เป็นผู้ชายวันจันทร์น่ะ ไม่ค่อยดีเพราะส่วนใหญ่แล้วมักจะอาภัพ อาภัพยังไงก็คือเกิดมาจนเกิดมาอะไรยังไงหรือเกิดมาลำบากหรือถ้ามีฐานะร่ำรวยก็มักจะต้องมีกรรมอย่างใดอย่างหนึ่งที่ทำให้คุณเนี่ย มีชีวิตที่อาภัพทางใดทางหนึ่งแต่ข้อดี ก็คือมีเสน่ห์ มีส่วนใหญ่มักจะมีดวงนารีอุปถัมภ์ นะครับสำหรับผู้ชาย ส่วน เนื้อคู่ของคนเกิดวันจันทร์นี่ขอดูโพยหน่อยนึง นะครับผม อ่าเนื้อคู่ของคนเกิดวันจันทร์มักจะมีความแตกต่างกันมากไม่เรื่องใดก็เรื่องหนึ่ง ยังไงก็ไม่อายุก็เงินทองนั่นแหละ หรือไม่ก็อาจจะเป็นเรื่องการศึกษาเนี่ยแหละจะบอกว่ามันเป็นข้อที่ ผมจะบอกว่าไม่ว่าคุณจะเกิดวันจันทร์วันอังคารพุธมันต้องมีวิบากกรรมไม่ว่าอย่างใดก็อย่างหนึ่งส่วนคนเกิดวันจันทร์ส่วนใหญ่แล้วมีเสน่ห์ที่ผมพูดแต่มันมีวิบากกรรมคือส่วนใหญ่มีเสน่ห์มันก็ไม่ค่อยมีโชคเรื่องของความรักที่สมบูรณ์แบบสมบูรณ์แบบคืออะไรเช่นบางทีได้คู่ที่ที่ผมพูดไปแล้วว่า ต่างกันอย่างเช่นคุณอยากจะได้คนอายุแบบ สมมุตินะอายุน้อยกว่ามากเลยแบบอยากกินเด็กอะสมมุตินะแต่คุณก็ไม่ได้เด็กได้คนอายุมากกว่ามากๆหรือบางทีกินใช้คำนี้น้ำใต้ศอก มันมักจะเป็นแบบนี้หรือไม่ก็ด้านการศึกษาที่แตกต่างกันซ้ำแบบอย่างที่ผมพูดเลยก็คือ ทำให้คุณมีความคิดแบบนี้ทำให้ ผู้ใหญ่ไม่สนับสนุนซะส่วนมากบางทีสมมติคุณเป็นลูกสาวคนรวยแล้วอีกคนหนึ่งจนมาก ทำให้ มันไม่ work เพราะว่าผู้ใหญ่กีดกันหรือบางทีก็ต้องมีอะไรบางอย่างที่ทำให้ความรักของคุณเนี่ยต้อง ฝ่าฟันอุปสรรคแต่ก็มักจะจบสวยนะครับผม คนเกิดวันจันทร์อีกเรื่องหนึ่งคือความดื้อด้าน ไม่ยอมให้ใครง่ายเรียกว่างี่เง่าทีเดียวผมขออนุญาตพูดนะครับผมบางทีคำพูดของผมอาจจะไม่ค่อยสละสลวยเท่าไหร่เพราะแต่มันก็เป็นอยู่ในตำราและดวง ดวงที่มันกล่าวมานะครับผม และอย่างหนึ่งคืองี่เง่าในที่นี้หมายถึงแม้แต่กับคนรัก มักจะออกลายเมื่อคบกันนานๆตอนแรกก็หวานแหววตอนแรกก็อีอ๋อตอนแรกก็อะไรแต่พอคบกันนานๆไปเขาเรียกว่าช่วงหมดโปรคืออะไรก็คือรอให้เป็นของตายก่อนน่ะ ค่อยแสดงอาการออกมาแล้วจริงๆนะคนเกิดวันจันทร์เนี่ย พื้นเพจริงๆมันเหมือนกับด้านมืดกับด้านสว่างอันนี้พอเข้าใจนะคะว่าใครศึกษาเรื่องดวงจันทร์ดวงจันทร์นี่มันมีดวงจันทร์มันมีเกี่ยวกับระบบน้ำขึ้นน้ำลงด้วยเพราะฉะนั้นมันเกี่ยวข้องกับของนิ่มๆน้ำๆของผู้หญิง เข้าใจนะครับผม ว่าของนิ่มๆน้ำๆของผู้หญิงมันคืออะไรก็ดวงจันทร์เกี่ยวกับระบบอารมณ์ของผู้หญิง คือถ้าเราให้พูดนี่มันยาว ก็คือดวงจันทร์เนี่ยมันเกี่ยวข้องกับระบบน้ำขึ้นน้ำลงซึ่งมันเกี่ยวข้องกับอารมณ์ของเพศหญิงด้วย ถ้าดวงจันทร์ตอนนั้นเป็นขึ้นสิบห้าค่ำมันคือดวงจันทร์ที่เปล่งประกายอย่างที่สุดก็คือช่วงนั้นผู้หญิงจะอารมณ์ดีจะอะไรก็แล้วแต่แต่ถ้าเกิดมัน มืดแบบดวงจันทร์ดับเขาเรียกว่าจันทร์ดับนะครับผม ก็คือไม่ดีอ่าเรียกง่ายๆแบบนี้ เพราะฉะนั้น จะบอกว่า พูดง่ายๆคือ คนเกิดวันจันทร์เนี่ยจริงๆแล้วพื้นเพของดวงจันทร์มันคือความเอาแต่ใจคิดมากถ้าปรับตรงเนี้ย ถ้าเรียกได้ว่า ถ้าเป็นของตายไปแล้วอ่ะถ้าสมมติว่าคิดว่า ตัวเองฉันจะแสดงอาการออกมายังไงก็ได้ถ้าสมมติว่าแต่งงานหรือว่าคิดว่าคู่คนนี้เป็นของตายไปแล้วก็จะแสดงอาการงี่เง่าเอาแต่ใจคิดมากออกมา เพราะฉะนั้นจึงบอกว่าถ้าคุณแก้ตรงนี้ว่าของตายหรือจะอยู่ด้วยกันไปยังไงแล้วคุณก็ยังแสดงอาการคงเดิมออกมาไม่ได้แบบแปรเปลี่ยนไปคิดว่าฉันจะยังไงก็ได้ ก็อยู่กันยืดครับสำหรับคู่ครอง แต่ยังไงคนเกิดวันจันทร์ก็ยังเป็นคนที่ใส่ใจในเอาข้อดีนะใส่ใจในรายละเอียดโรแมนติกและเอาใจใส่คู่ครองสม่ำเสมอแม้แต่เป็นเรื่องเล็กๆน้อยๆนั่นเองนะครับผม จบไปแล้ว ผมจะบอกว่าคนเกิดวันจันทร์เนี่ยมันอาจจะดูเหมือนไม่ดีมีแต่ข้ออะไรที่มันไม่ดีนั่นคือส่วนที่อารมณ์ คุณควบคุมอารมณ์ได้หรือเปล่าอันนี้ความจริงผมพูดมาซะยาวเลยนะมันอยู่ที่อารมณ์ส่วนส่วนหนึ่งแต่เป็นคนมีเสน่ห์ข้อที่คุณทำกรรมได้มากที่สุดสำหรับคนเกิดวันจันทร์ก็คือกรรมเกี่ยวกับเรื่องของศีลข้อสาม ความจริงมันก็ หนักนะศีลข้อสามนี่ก็คือถ้าภาษา ทางพุทธศาสนาเขาเรียกว่าต้องไปปีนต้นงิ้ว <laughs> ก็คือจะบอกว่า คุณจะหว่านเสน่ห์ให้ซีซัวไม่ได้และอย่างหนึ่งคือถ้ายิ่งคุณมีคู่แล้วคุณต้องควบคุมอารมณ์เหมือนกับลม นิ่มน้ำน้ำภายใน ให้ดีถ้ายิ่งคุณเป็นผู้หญิงถ้าคุณเป็นผู้ชายความเข้มแข็งของผู้ชายไม่ได้ เขาเรียกว่าไม่ได้มากไปกว่าผู้หญิงเลยอาจจะยิ่งอ่อนแอกว่าผู้หญิงด้วยซ้ำสำหรับผู้ชายที่เกิดวันจันทร์ก็คือความอ่อนแอความรุนแรงความแปรปรวนในตัวของวันจันทร์มันจะมีเพราะฉะนั้นจึงบอกว่าความคิดความกังวลความแบบไม่มั่นคงอ่ะมันมันมันเยอะในตัววันจันทร์แต่ถ้าเกิดคุณมั่นคง ผมจะว่าคนวันจันทร์ไม่มั่นคงมันยิ่งอะไรมันยิ่งแสวงหาความมั่นคงเพราะฉะนั้นถามว่าลึกๆเนื้อคู่ของคนเกิดวันจันทร์น่ะที่ว่าคนเกิดวันจันทร์ใฝ่หามันต้องการผู้ชายผู้หญิงที่มาปกป้องดูแลเขาได้แม้แต่ผู้ชายก็ต้องการผู้หญิงที่เก่งมีความสามารถมาปกป้องเขาได้นะ มันเป็นอย่างนี้มันคิดว่าคุณเป็นยังไงอ่ะ คือต้องการความมั่นคงอยู่ตลอดเวลาซึ่งตรงเนี้ยถามว่าคุณต้องหาความมั่นคงในตัวเองประมาณนี้นะครับผม แล้วก็นี่สำหรับ Rose Quartz อันนี้มีขายของหน่อย <laughs> ก็คือ Rose Quartz สำหรับใครที่ความรักมีปัญหา หรือความรัก อ่าอันนี้ความจริงเป็นการเสริมดวงด้านความรักก็ได้สำหรับคนที่ต้องการเสน่ห์แต่ความจริงคนวันจันทร์ก็มีเสน่ห์อยู่แล้วแหละ แต่ว่าอยากให้มีเขาเรียกว่าเกี่ยวกับด้านมหาเมตตามหานิยมผมแนะนำ Rose Quartz Rose Quartz นะครับผมก็เข้าไปตามกันได้ตรงข้างล่างนะครับผมกดเข้าไปดูข้างล่างได้ที่กดเข้าไปดูกดข้อความข้างล่างได้มันจะมีร้านค้าหรืออะไรอย่างเงี้ยต่างๆคือจะบอกว่า Rose Quartz เป็นหินแห่งเสน่ห์หินแห่งความรักที่ยั่งยืนหินแห่งความจริงใจแล้วก็หินแห่งเมตตามหานิยมคุณจะเรียกลูกค้าเรียกให้คนมาชมชอบนิยมชมชอบในตัวคุณ เนี่ยแหละหินนี้พกไว้กับตัว พกไว้กับตัวถามว่า แล้ววิธีใช้ทำไงไม่ใช่พกอย่างเดียวจับมาลูบๆคลำๆจับมาดูบ่อยๆตอนที่คุณกำลังสิ้นเรี่ยวแรงหมดกำลังใจจะช่วยทำให้คุณมีกำลังใจมีความสูบฉีดเขาเรียกว่า มีความมั่นใจในตัวเองมากขึ้นและทำให้สูบฉีดโลหิตในตัวเองเพราะ Rose Quartz มันเป็นหินเลือดได้ด้วยหินที่ทำให้ตัวเองเนี่ยรู้สึกมีความสุขมีความกระปรี้กระเปร่าในตัวเองได้ด้วยมันเป็นหินที่ถ้าเราพูดในแง่วิทยาศาสตร์มันเป็นหินที่มีพลังงานทางด้านนี้แต่ถ้าเกิดเปรียบเทียบทางด้านความเชื่อหินตัวนี้เนี่ยมันเป็นหินแห่งความรักเขาถึงเรียกว่า Rose Quartz เป็นหินแห่งความรักหินแห่งความปิติปลื้มปิติยินดีและเป็นหินที่เขาใช้ในด้านทางมนต์เสน่ห์ถ้าสมมติอยากมัดใจใครให้เขา ใช้คำนี้นะ ถ้าอยากมัดใจใคร ถ้าสมมติคุณมันต้องการมัดใจใครจริงๆนะ เอาหินเนี่ย ก้อนเนี่ยสมมติสมมติว่าคุณต้องการให้จะเป็นก้อนแบบไหนก็ได้นะ ให้เป็นลักษณะ rose quartz เนี่ยมอบให้เขา แล้วก็เก็บไว้กับเราส่วนหนึ่ง ใส่ในถุงแดง มอบให้เขาเป็นถุงแดงเป็นแบบของขวัญ เล็กๆน้อยๆก็ได้ ใส่ไปในถุงแดง แนะนำนะ ถ้าเกิดจะให้ขลังให้ในถุงแดงนะครับผม ก็ไปตำกันได้ ราคาก็ไม่แพงมาก อีกหินตัวหนึ่งที่ผมจะแนะนำคือนี่ครับ ไคยาไนท์ครับ ถ้าใครที่มีหนี้ ใครที่การเงินไม่ค่อยดี ใครที่ขาดความมั่นใจ ใครที่จิตใจโลเล รวมถึงเรื่องการเงินมีปัญหาทั้งหลาย แนะนำหินไคยาไนท์ตัวนี้ก็มีเขาเขาจริงผมไม่ได้ขายเองหรอก อันนี้ผมเอามาเป็นตัวอย่าง แต่ว่าข้างล่างเนี่ยมันมีร้านค้าที่อะไรต่างๆที่ขึ้นตรงอะไรอย่างเงี้ย ก็กดเข้าไปดูเช็คได้นะครับผม ด้านล่างมีร้านค้าหรือมีอะไรต่างๆ ที่ผม แอเขาเรียกว่า affiliate ไว้ ก็กดเข้าไปดูได้อะไรอย่างเงี้ยนี่หินไคยาไนท์ครับ วิธีใช้ยังไง อันนี้จะเป็นเขาเรียกว่าเป็นก้อนผลึกไคยาไนท์ก็กดเข้าไปดู แล้วความจริงวิธีใช้ก็คือใส่พก มันจะต่างกันคือถ้าเป็น rose quartz เนี่ยจะต้องใส่ถุงแดง เพราะว่าถุงแดงเป็นสีแห่งความเร่าร้อนหรือว่าสีของเลือด สีของอะไรอย่างนี้ แต่ว่าถ้าหินเนี่ยแนะนำใส่สีแห่งการเงิน ถุงที่เป็นสีแห่งการเงินก็หาถุงสีเขียวมาก็ได้ ผ้าแพรสีเขียวหรือผ้าแพรสีแดงสำหรับ rose quartz แต่ถ้าเป็นเนี่ยใส่ผ้าแพรสีเขียว แนะนำเรื่องของการเงินการมั่นใจในการไปทวงหนี้ปลดหนี้อะไรต่างๆ ทวงหนี้ก็ได้นะครับผม ทวงหนี้หรือการปลดหนี้ต่างๆ ประมาณนี้ เป็นหินแห่งการเงินการทวงหนี้การปลดหนี้และเกี่ยวข้องกับการทำธุรกิจอสังหาริมทรัพย์ใหญ่ๆ เกี่ยวกับการเงินทั้งหมด การทวงหนี้การมั่นความมั่นใจในสิ่งต่างๆนะครับผม จบไปแล้ว ใครที่ต้องการดูลายมือพี่ซีผมติดต่อทักไลน์ดีมาได้ที่ไลน์ดีทาระสองห้าหกใต้ข้อความด้านล่างคลิป YouTube นะครับผมไลน์ดีใต้ข้อความด้านล่างคลิปผมมีอะไรดีทิ้งไว้ใต้ข้อความด้านล่างคลิปนะครับผมวิธีการทักเข้ามาก็ ใต้ข้อความเหมือนกันใต้ข้อความกดหาดูมันมีอ่ะแล้วส่วนใครที่ต้องการทัก Line oa ก็มี Line oa ทิ้งไว้ด้านล่างเป็นลิงก์ถ้า Line oa มันจะง่ายกว่าก็คือแค่ทักลิงก์เข้ามาได้เลย หรือจะเป็นไลน์ทาระสองหกใต้ข้อความด้านล่างคลิปด้านล่างเป็น add friend มานะครับผมดูผ่านทางโทรไลน์ผมดูสดๆผ่านทางโทรไลน์ speakerphone call คุยกันสดๆส่วนตัวผ่านทางโทรไลน์เต็มที่ผ่านทางโทรไลน์สดๆส่วนตัวนะครับผม ก็ผมดูลายมือพี่ซิงโอเฮงสามอย่างหรือจะดูอย่างใดอย่างหนึ่งก็ได้ผ่านทางออนไลน์ ไม่เหมือนหมอดูคนอื่นทั่วไปมีใบประกาศการจบจากสมาคมโหรแห่งประเทศไทยในพระราชินีนุปถัมภ์นะครับผมกับศาสตร์ เอ็น แอล พี ศาสตร์การโค้ชเป็นโค้ชถูกต้องตามกฎหมายเป็นหมอดูถูกต้องตามกฎหมาย แล้วก็ ถ้าใครต้องการมาที่สำนักงานก็มาได้ลายมือพี่ซิงโอเฮงตัวเลขชุดใหญ่ไฟกระพริบเต็มที่ที่สำนักงานนะครับผมก็แบบ วี ไอ พี ที่สำนักงานกับแบบธรรมดาลายมือพี่ซีจำกัดไว้ครึ่งชั่วโมงครึ่งที่สำนักงานถ้า วี ไอ พี ก็ยาวๆกันไปเลยใครว่าคลิปนี้ดีคลิปนี้มีประโยชน์กดถูกใจกดแชร์กด subscribe กดติดตามผมเยอะๆเป็นกำลังใจด้วยไม่พลาดคลิปใหม่ๆคลิปดีๆส่งไปเรื่อยฝากกดติดตามกดแชร์กด subscribe กดถูกใจนะครับผมก็ขอ location ขอที่อยู่มาได้ถ้าหากใครที่ต้องการมาที่สำนักงานนะครับผมวันนี้ลาเพียงเท่านี้สวัสดีครับสวัสดีครับ